เฮาก็เหม็นพวกเฮาเนาะ อันยาฉีดขอบคุณนะคะขอบคุณสองดวงตานะคะ ที่เข้ามานั่งเป็นเพื่อนเนาะค่ะเนาะ จะปรับปรุงตัวเนาะค่ะเนาะ ยังใหม่อยู่ก็บางอย่างก็พูดนะคะเนาะ สี่สิบสามสิบกว่าปีขึ้นหลังเนาะ มันก็ ต้องเรียนต่อเนาะเรียนต่อแต่ว่า เคยคุยกับเอ่อคุณรังสรรค์อยู่ค่ะ คุณรังสรรค์มาเยี่ยมเนาะ คุณรังสรรค์เฮียนแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปนะเพิ่นเนาะเฮาก็ เรียนจบแค่นั้นแล้วเราก็ไปทำงานกับเพื่อนอย่างนี้นะกับ ญาติพี่น้อง เน็ตเยไม้บ่ดีพี่น้องมื้อนี้จะเป็นจังได เพิ่นรุดหลายเทื่อแล้ว หน้าร้อนนี่อากาศร้อนนี่รู้สึกจะเป็น ร้อนในทุกคน วันที่ สิบสามถึงสิบห้าบ่คนเห็น กู้ปีนะคะเนาะ <coughs> ยายไม้น่ะบ่เคยไปเทื่อละขอขออภัยหลายๆค่ะ คุยกันไปนี่แหละเนาะค่ะเนาะคุยกันไปนี่แหละค่ะ ถ้าเปิดก็บอกด้วยนะคะถ้าเปิดเนาะ เราจะได้ไปให้กำลังใจกัน เราจะได้ไปให้กำลังใจกันไป นั่งกินข้าวก็ กินข้าวก็อีหยังลืมอ่ะ กินข้าวก็ต่ำเตะโดดออกเกจนากับบ่น้อยดอกก็ใหญ่อยู่ กระโดดออกเพราะกันคูบกับเอื้อย แต่ยังน้อยนะ ตะกี้บ้าน ซ่อนผักแก้วหาป่าเพิ่นก็ได้ป่าหลายอยู่ค่ะป่าตัวใหญ่เนาะยามฝนเด้ แต่ยามนี่ก็บ่มีค่ะป่า ไป มื้อแลงได้ไปก้านอึ่งอีกอยู่บ่คะมื้อแลง เทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อเนาะค่ะเนาะยายไผเพิ่น เปิดบ้านนะยายไม้ว่า เบ้าพิษด้วยนะก็ก็ ไม่ได้ไปเรียน ส่วนมากก็ผู้ใครแน่เพิ่นก็ได้ไปเรียนนะ ขออภัยเนาะค่ะเนาะ อยู่อำเภอปราสาทโอ้นวล แม่นอยู่บ่เนาะอย่าไป ยายไม้ ปลูกกาแฟไปซะนะคะมีหลาย เดี๋ยวนี้ปลูกหลากหลายแล้วเนาะเพิ่น แบบว่า ฟ้าฝนกระตกมาโอ้ย ฟ้าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงกลางเว้นนะพี่น้อง โอ้ยย่านขนาดเลยยาก็เลย ยายไม้ว่าผิดขออภัยเด้อค่ะเด้อพอ ยายไม้เคยเข้าไปหายายไม้อยู่ขอนอันว่า บางทีก็เลิกเรียนเนาะเลิกเรียนเลิกเรียนนั่น พ่อกับแม่ก็ให้ไปหับเอาติ๊บเข่าหับเอาโค้งนั่นแหละข้าวเหนียวเด้ไม่ได้ไม่ใช่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็กินได้อยู่ กินข้าวเหนียวกับแตงโมมั่ง มันสำปะหลังนี่แหละตะกี้ ปลูกมันสำปะหลังก็ได้ราคาเท่าใดตะกี้พี่น้อง โลละจัก จะได้เวลาแล้วเพื่อนๆจ๋ายายไม้ก็จะ ขออนุญาตแล้วนะคะ ออนว่าเปิดบ้านหรือเปล่าเนาะ คุณเอ็มออนก็ยังไม่ได้นั่นนะคะเนาะยังไม่ได้ตอบ ห่อนนะคะ ห่อนมื้อนี้ สงกรานต์ก็ไป เตือนละขอขออภัยหลายๆค่ะ คุยกันไปนี่แหละเนาะค่ะเนาะคุยกันไปนี่แหละค่ะ หน่ายเขาก็ ถ้ามีน้อยเขาก็ไม่ค่อยจำหน่ายเนาะเขาก็กินเองนะคะ บ้านใหม่ๆเนาะ มวนอยู่หันแล้วคนหลายเนาะค่ะเนาะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเยอะตรงนั้นนะ ตรงก็กินหลังอาหารนะ จะรู้สึกดีเนาะกินแตงโมกับข้าว แตงโมกับข้าวหลังอาหารนะคะ วีวันคุณลำไพ กินข้าวกันหรือยังเนาะค่ะ มาเด้อมาเรียบร้อยทุกคนค่ะ จักน้อยคุณละค่ะ ลงได้แล้วยังไงสิ เดี๋ยวชาร์จแบตไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็สิไปเฮ็ด ทำงานบ้าน วันนี้ ยายมายบุญไม้ทองถมยาจะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอ่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิม เป็นจะไปสอนป่าอยู่ สอนป่าริมน้ำโขงนะคะ ป่าแก้ว นะคะเนาะ สี่สิบสามสิบก็ปีขึ้นหลังเนาะ มันก็ ต้องเรียนต่อเนาะเรียนต่อแต่ว่าด้วยนะคะ ไปข้างนอกก็พกน้ำไปด้วยนะจ๊ะ ดื่มน้ำ <coughs> หน้ามืดเลย หน้ามืดแล้วเขาสิ เป็นแบบเป็นแบบจังไดล่ะเป็นวิ่งวิ่งว่องว่องเป็นคือสีห้าสีนั้น เดี๋ยวนี้น่ะป่ามันสำปะหลังอ่ะกลายเป็นป่ายางพาราหมดแล้ว นี่ไม้ไป